ห้า สี่ สาม เริ่ม
มากลางเวทีมากลางเวทีเบียดมาเบียดมาเบียดมา ไป ลงหน่อยลงหน่อยลดลงหน่อยลดลงหน่อยลดลงหน่อย
Save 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 หน่อยกลางวงกลางวง
กลางเวทีไป ต่อต่อ ลงอีกนิดนึง
อะไรมันก็ไม่ได้ออกไม่ได้ออก
เอาไปไปไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยสากลอย่ายับขาดิ เอาไปแล้วไอ้หมดแรงแล้ว
สามสิบ
เมื่อกี้ครูหมด ใส่หมดแม็กเลย
สวย
save หน่อย save หน่อย save หน่อย
เด็กเด็กกลับมาไป อ่ะไปต่อเริ่ม
อย่าลืมเอาไปเก็บนะ ไอ้เจ๊หยอง เสร็จแล้วเอาไปเก็บ หยองซื้อน้ำเนี่ย
หนึ่งนาทีผ่าน
เยี่ยมว้าวว่า เฮ้ยอย่ายกขาดิ
แล้วกูก่อนแล้ว
อย่ายกขายกขา อย่ายกขาดิติดมวยไทยติดมวยไทยอ่ะเดินต่ออ่ะไปต่อ
ไหวไหม
หายใจลึกหายใจลึกอย่ากลั้นใจดิ หายใจเป็นจังหวะ
ไอ้เหี้ยกูเล่นกับมันนะ มึงเจ็บไหมเมื่อกี้
เฮ้ย save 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 หน่อย save หน่อย
กลับมากลับมาอย่าดันอย่าดันกลับมากลับมา อย่ายกขาดิ
มวยไทยเนี่ย โอ้โอ้ save นิดนึง save นิดนึง save นิดนึง
พยายามอย่าทุบท้ายทอยนะครับ
ไอ้ทอยยา
โอ้ระวังระวังอย่างไงหลังเด็กกลับมา
ตัดตัดล่างไม่ได้จับ
นาทีสุดท้าย
ไหวไหม
ไป พยายามก้มไว้พยายามก้มไว้
อย่ายกขาอย่ายกขาสากลสากล
อย่ายกขา
ลืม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 ข้าวลืมข้าว
ไหวเปล่าไหวเปล่าอย่าเพิ่ง
ลืมข้าว
ไหวเปล่า
ขายเฉย
พักก่อนเปล่า
ได้อยู่
พักก่อนเปล่า
ไหวอยู่ไหวอยู่ เต็มปอด
โอเค เริ่ม
อย่าดันมากลับมากลับมา ดีดีดี ลงมวยให้อยู่ ยังไม่หมด หมดแล้วหมดแรงแล้ว ยังไม่หมดเวลานะยังไม่หมดเวลา ยังไม่หมดเวลาครับจะหมดแรงแล้วครับ เฮ้ย
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งหมดเวลาครับผม
โอเคกอดกันกอดกันกอดกัน สัมภาษณ์กัน สัมภาษณ์กันครับสัมภาษณ์กันสัมภาษณ์กันครับ
เป็นไงบ้างครับ เหนื่อยไหม เฮ้ยต่อยดีทั้งคู่เลย โอเคไปต่อยเสร็จแล้วเป็นเพื่อนกันครับผม